ออกจากบ้านน้องสาว ชุมพวง นครราชสีมา ลาแม่เด็กๆลาย่าแล้วก็เดินทาง
เดินทางเดินทางเรา โอเคครับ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 เดินทางครับปลอดภัยราบรื่นทุกเส้นทาง ไปนะ
เป้าหมายคือ มอหินขาวชัยภูมิครับ
หลานชายไหน คนไหน
โอ๊ยไม่ได้เอานั่นมาใส่ฟรีใช่ไหมพ่อ นั่น ไม่ได้ไปเอามา
เอาวันนี้บักลามามาสวัสดีครับสวัสดีครับ เรียนเก่งๆเรียนเก่ง
ตั้งใจอ่านหนังสือ สัตว์นานาสิได้เขาแล้วทันที
จากชุมพวงก็ประทาย ศรีดา บัวใหญ่ แก้งสนามนาง แล้วก็ชัยภูมิครับ
แม่น้ำมูลนะครับ นี่คือแม่น้ำมูล แวะปตท.บัวใหญ่ครับ
มุ่งหน้าสู่ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
จุดชมวิวผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคาหมอกครับวันนี้หมอกเต็มครับ โอ้โหวันนี้หมอกสวยครับเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วยังสวยครับโอ้โหไป โอ้โหสวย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  ดอกกระเจียวครับ ไม่เคย มาภูแลนคาได้สวยขนาดนี้เลย วันนี้สวยมาก อันนี้ผาหัวนาคนะครับ อุ้ยหมอกแบบนี้เลยปั๊บ ถ้าหมอกไม่ฟุ้งกระจายข้างล่างก็จะสวยงามมากนะครับนี่เป็นหน้าผา วันนี้ลม เมื่อวานวันก่อนฝนตก เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห โอ้ ว้าว มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย อุ้ยหมอกแบบนี้เลย
จากนั้นลงมาอันซีนมอหินขาวครับ
เบี่ยงขวาครับมา ได้สักรอบดูที่ หมอกถอยกลับไปแล้วครับ หมอกถอยกลับไปแล้วตอนนี้ โอ้ตรงนี้สวยเว้ยให้จุ๊บนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ต่อด้วยอุทยานแห่งชาติตาดโตนครับ น้ำตกตาดโตน วันนี้ก็ สีเข้มข้นนิดนึงสวยงามครับ
โอ้โห สวยมากครับสวยมาก ตาดโตนวันนี้ อุทยานชาติ น้ำตกตาดโตนจังหวัดชัยภูมิ สามสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะขึ้นไปแล้วนะครับเราจะขึ้นไปแล้วนะครับบ๊ายบายตาดโตนที่สวยงามวันนี้ครับ มีโอกาสจะกลับมาเยือนอีกครั้งนะครับ
ออกจากน้ำตกตาดโตนเราก็แวะรับประทานอาหารที่เมืองชัยภูมิจากนั้นก็เดินทางสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ
สุดสุด อ่าลงไปลงไปครับโอ้ รถจอดซ้ายโอเคไฟรถเรา
ชมผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือครับ
สุดยอดครับฝนลงเม็ดปล่อยๆพอมาถึงก็หายไปแล้วครับ ผาสุดแผ่นดิน
มีกิจกรรมปลูกป่าด้วยนะครับ มีการยิง
<laughs> สวยนะตรงนี้นะ เขาออกนอกกรอบได้ไหมครับนี่ ออกออกออกนอกนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ทั้งนั้นแล้ว เดินได้หมดแล้วตรงนี้
แล้วก็ลงมาต่อกับ ทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้ ดอกกระเจียวก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบานสวยงาม เต็มทุ่งเลยครับ สวยงามมากครับ แล้วเราก็ จากทุ่งดอกกระเจียวเราก็เดินทางต่อครับ ลพบุรี สระบุรี และก็ปลายทางคือ รังสิต ปทุมธานีโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ